แล้วแกจะพาเมียแกมาด้วยทำไมอ่ะไม่อายคนอื่นเขาเหรอ
เมียฉันก็คือเมียฉัน จะไปอายทำไมวะ ต่อไปเนี่ยเขาก็ต้องเป็นแม่ของลูกฉัน แค่ท้องก็ลำบากมากพออยู่แล้ว ถ้ายิ่งโดนสามีรังเกียจอีกเนี่ย ผู้หญิงจะไปเอากำลังใจมาจากไหนวะ
หิวไหมคะ ฟางทำสเต็กของโปรดนนท์ไว้อะ แต่ป่านนี้น่าจะเย็นหมดแล้วอะ เดี๋ยวฟางไปอุ่นให้นะคะ
ฟางเร่งให้ผมหน่อยผมรีบ ฟาง อ้าว แล้วนี่ทำไมยังไม่แต่งตัวอีกอะ
คือเมื่อคืนฟางอ้วกทั้งคืนอะแทบไม่ได้นอนเลย ก็เลยตื่นสายอะ นนท์รอฟางแป๊บนึงได้ไหม
ไม่ได้ ผมรีบ เดี๋ยวรถติดอีกอะแล้วคุณบอกว่าคุณอ้วกทั้งคืนอะขืนไปอ้วกบนรถผมขึ้นมาจะทำยังไง รถเหม็นพอดีอะ เออแล้วคืนนี้ผมกลับดึกนะจะไปงานเลี้ยงต่อ
ฟางขอไปด้วยได้ไหมนนท์
ไม่ได้ ดูสภาพตัวเองก่อนสิ ผมอายเพื่อนแย่ตั้งแต่ที่คุณท้องอะทำไมคุณถึงโทรมขนาดนี้ฟาง
ทำไมคุณถึงรังเกียจฉันขนาดนี้อะ
เฮ้ยนนท์งานตรงนี้มันโอเคนะเว้ย
ฉันโอเคแล้วอะ
แล้วนี่เมียแกมาถึงกี่โมงวะ
อ๋อฟางไม่มาหรอกไม่ว่าง
นัดคะหมิวมาแล้วค่ะ พร้อมไปกันหรือยังคะ
ได้สิจ๊ะภรรยาสุดสวย ผมว่าคุณไปเติมลิปหน่อยดีไหมครับปากมันซีดไปหน่อยอ่ะ
อ๋อเหรอคะ ได้สิคะ เพื่อสามีสุดที่รักเนี่ยได้เสมอเลย งั้นเดี๋ยวหมิวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
จ้ะ
โอ้ เมียแกโคตรสวยเลยว่ะไอ้นัท
แน่นอนควงไปไหนเนี่ยก็ไม่อายใครด้วยนะเว้ย
ฉันละอิจฉาแกจริงๆได้เมียสวยขนาดเนี้ย
ของขวัญครบรอบวันแต่งงานของเราค่ะ
โหฟาง นี่มันแพงมากเลยนะเนี่ย
อะไรที่นนท์ชอบอ่ะฟางก็หาให้ได้เสมอค่ะ
ขอบคุณมากเลยฟาง พอดีเลยวันนี้นนท์น่ะนัดเพื่อนไว้ เดี๋ยวใส่ไปอวดมันซะหน่อย
แต่วันนี้ครบรอบงานแต่งงานของเรานะคะ แล้ว ฟางก็ท้องครบ3 เดือนพอดีอ่ะ เราจะได้ฉลองกัน3 คนพ่อแม่ลูกไงคะ
แต่นนท์นัดเพื่อนไว้แล้วไง เลื่อนไม่ได้ด้วย
งั้นฟางขอไปด้วยได้ไหมคะ
อย่าไปเลยฟาง บรรดาเมียเพื่อนนนท์อ่ะมีแต่สวยๆทั้งนั้น ฟางจะอายซะเปล่า
ถ้างั้นคุณกลับมากินข้าวเย็นกับฟางนะคะ เดี๋ยวฟางทำรอไว้
ๆงั้นผมขอดูก่อนแล้วกันนะ เผื่อจะไปต่อกันนะ เออ ฟางผมฝากคุณซักถุงเท้าด้วยแล้วกัน ถุงเท้าขาวของผมอะซักให้ขาวๆเลยนะ ถ้ามันไม่ขาวเดี๋ยวผมอายเพื่อน
ค่ะนนท์
ขอบคุณครับ
เฮ้ยนนท์แกรอนานปะวะ
สวัสดีค่ะคุณนนท์
ไม่หรอก ว่าแต่ทำไมอยู่ดีๆแกถึงเปลี่ยนร้านแล้ววะ
อ๋อพอดีว่าเหมียวไม่ชอบร้านนั้นนะคะ
ฉันก็เลยต้องตามใจเมียนี่ไง
โอ้ยขอบคุณนะคะ
แล้วนี่เมียแกเขาไม่มาด้วยแล้วเหรอ
เออ เขาไม่ว่างอ่ะ ฉันหิวแล้ว ไปรอในร้านกันดีกว่า
เออไป ครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปต่อกันไหมไอ้นัท
เหมียวอยากจะไปไหมครับ
ไม่อะค่ะเหมียวไม่อยากนอนดึก
ขอตัวก่อนไวนนท์เมียฉันไม่อยากไปอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเหมียวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้สิครับรีบกลับมานะผมคิดถึง
ค่ะ
ไอ้นัท ทำไมแกตามใจเมียแกจังวะ
ก็ฉันรักเมียของฉันแปลกตรงไหนวะ
แต่ฉันว่าช่วงนี้เมียแกดูโทรมๆว่ะ
ตอนนี้เมียฉันท้องว่ะ
อ้าว แล้วแกจะพาเมียแกมาด้วยทำไมอ่ะไม่อายคนอื่นเขาเหรอ
เมียฉันก็คือเมียฉัน จะไปอายทำไมวะ ต่อไปเนี่ยเขาก็ต้องเป็นแม่ของลูกฉัน แค่ท้องก็ลำบากมากพออยู่แล้ว ถ้ายิ่งโดนสามีรังเกียจอีกเนี่ย ผู้หญิงจะไปเอากำลังใจมาจากไหนวะฮะ
นัดคะ หนูอยากกลับบ้านแล้วว่าอยากกลับไปนี่
อืมแต่คุณยังไม่ได้ทานของหวานเลยนะครับ
งั้นเราไปร้านประจำหมิวนะคะ นัดพาไปนะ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 
ได้สิครับ คุณแม่เจ้าตัวเล็ก
อ้าวนนท์ ฟังคิดว่านนท์จะไปต่อกับเพื่อนซะอีกอ่ะ หิวไหมคะ ฟังทำสเต็กของโปรดนนท์ไว้อ่ะ แต่ป่านนี้น่าจะเย็นหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวฟังไปอุ่นให้นะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกฟาง ฟาง นนท์ขอโทษนะ คุณไม่โกรธผมเหรอ ที่ผม เอาแต่รังเกียจคุณอะ
นนท์คะ ฟังรักนนท์นะ แล้วอีกอย่าง นนท์ก็เป็นพ่อของลูกฟังนะคะ
คุณเหนื่อยไหมฟาง ที่คุณทำทุกอย่างให้ผม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ฟังเต็มใจ เพื่อคนที่ฟังรักอะ ฟังทำให้ได้ทุกอย่างค่ะ แต่ฟังก็แค่หวังว่าสักวันหนึ่ง นนท์จะหันมาเห็นความรักของฟางบ้าง หันมาเข้าใจฟางบ้าง ที่ทุกวันนี้ฟางไม่แต่งหน้า ไม่ทาปาก ไม่ใช้เครื่องสำอางอะ ก็เพราะว่าฟางเป็นห่วงลูกของเรา แล้วก็ที่ฟางไม่ทาครีมไม่ใช้น้ำหอมไม่ใช้เครื่องสำอางอ่ะ ก็เพราะมันมีสารอันตรายต่อลูก ฟางเป็นห่วงลูกอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฟางปล่อยให้ตัวเองโทรม ไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ เพราะฟางอยากเก็บเงินไว้ ให้ลูกของเราอะค่ะ
นนท์เข้าใจแล้วฟาง นนท์ขอโทษนะ ต่อไปเนี้ย นนท์สัญญา ว่านนท์จะรักฟาง ให้มากกว่าที่เคยรัก แล้วถ้าฟางอยากไปไหน นนท์ก็จะพาไป และถ้านนท์ไปไหน นนท์ก็จะพาฟางไปด้วย นนท์ขอโทษนะฟาง
ขอบคุณนะคะนนท์ ฟางรักนนท์ที่สุดเลยนะคะ นนท์รู้ไหม ว่าผู้หญิงอะเขาไม่ได้ต้องการผู้ชายที่รักมากขึ้นทุกวันหรอกนะคะ เขาแค่ต้องการผู้ชายที่รักเท่าเดิม และเสมอต้นเสมอปลายกับเขา
ขนาดนนท์ทำไม่ดีกับฟางขนาดเนี้ย ฟางยังไม่โกรธนนท์อีกเหรอ ผมรักฟางนะ
ไม่โกรธเลยค่ะ ไม่โกรธสักนิดเลย